ศูนย์ปฏิบัติธรรมป่าช้าบ้านโกรกตาแป้น โดยพระอาจารย์บุญสมธรรมวโร ด็อกเตอร์ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลรังงาม อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ ขอเชิญร่วมงานปริวาสกรรมปฏิบัติธรรม ระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 พฤษภาคมของทุกปี ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าเข้าอยู่ปริวาสกรรม เจริญพรเชิญชวนสาธุชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดกำหนดการ 1 พฤษภาคม ลงทะเบียนและขอปริวาส 4 พฤษภาคม ขอมานัต 10 พฤษภาคม ออกอัพภาน การเดินทางสะดวก สังฆกรรมดี สถานที่สัปปายะ ธรรมะหลากหลาย ร่วมประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ ในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ในเวลา 8 นาฬิกาของทุกวัน และขอเชิญท่านผู้ใจกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร ข้าวต้ม น้ำดื่ม น้ำปานะ กัณฑ์เทศน์บูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อร่วมบุญได้ที่ พระอาจารย์บุญสม ธรรมวโร ด็อกเตอร์ 0879322559 โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารทหารไทยธนชาต เลขที่บัญชี 102-227-7329 ชื่อบัญชี พระบุญสม ธรรมวโร ร่วมงานปริวาสกรรมปฏิบัติธรรม ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมป่าช้าบ้านโกรกตาแป้น ในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่
สุรักขันตุ